เกมจับคู่เปิดไพ่จับคู่
เปิดไพ่จับคู่
ครับพี่ฝ้ายครับเปิดมาเนี่ยจะต้องดูว่าคนไหนมีอาคมคู่กับอะไร
เอาเหรอ
ในจักรวาลขุนพันธ์เอาเหรอ
เอาเหรอโอเค
ใช่ใช่
ได้
เนื่องจากว่าเราแข่งกันคงไม่รอดแน่
โอเค
เราช่วยกันดีกว่านะ
ช่วยกันดีกว่า
อ่ะพี่ฝ้ายเริ่มก่อนเลย อันฮาวียาลู
พี่น้อย อานาวิยารู
อาคมมันคืออะไรวะ
ของขลังไตรภาคีเฮ้ยก็ใช่เลยนี่
ของขลังไตรภาคี ผมว่าใช่นะ
ใช่เลยใช่เฮ้ยเรามาดีนะ
มาดีนะฟุกนะอ่ะพี่ฝ้ายครับ
ผมก่อนเลย พี่โอนี่ผมรู้
ดาบแดงไม่ใช่แล้วนี่ของขุนพันธ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จำไม่ได้ นี่ไง
อ้าวเฮ้ยดาบแดงมาเลยไหม
มาต่อนะ
เสือฝ้ายเชิญครับณจังงังอันนี้ของเสือฝ้าย
ณจังงังของใคร อ่ะผมว่าผมอันนี้
เลือกเลย เฮ้ย
เฮ้ยพี่เป้
เสือใบเดี๋ยวก่อนจำก่อนนี่เสือใบนะนี่นะจังงังนะปิด
เสือใบนะนี่น่าจังงังนะ
เอ้า
อ่ะก็นี่ไง
ใช่ดิไม่ได้ยาก
จับไปสิ
นึกว่ายากตั้งใจตั้งนาน
เสกฝุ่น
เทคฝุ่นผมชอบเล่นฝุ่นเสือดำ อะไรครับ
อุ้ย
กระสุนคด
สุดคอตคุณไง
เอ้
เอ๊ะ
ยเฮ้ยคุณจำทีได้ด้วยว่ะสมองดีว่ะสมองดีว่ะ
จำได้ โอเค
daddy สมองดีมากผมจำไม่ได้แล้วนะ พระมเหศวรนี่ไง
ก็นี่ไงไม่เห็นสวนก็เข้านี่แล้วเข้านู่นเลยไง
นี่ เนี่ยเสกฝุ่นนี้ก็แน่นอนนะครับผม
นี่ไง เสือดำค่รบครับทุกคน
นี เกมนี้เรา ชนะนะครับผม เราถือว่าเราเก่งมากเดี๋ยวเราจะดูว่าคุณมเหศวรเนี่ยเล่นเป็นยังไง
เออโอเคครับพี่เป้
ขอบคุณครับพี่ฝ้ายพี่เวีย